ดอยพุยโคที่ที่ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง ดอยพุยโคตั้งอยู่ที่บ้านอุมดาเหนือตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ห่างจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาลักษณะของสถานที่เป็นดอยสูงชัน ข้างบนเป็นที่ราบลานกว้าง เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบกางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาว และชมทะเลหมอกตอนรุ่งเช้า สำหรับการเดินทางสามารถเดินทางได้ทางรถยนต์ ผ่านถนนเส้นทาง หนึ่งศูนย์แปด จากอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงมาทางอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน หากจะเดินทางจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เดินทางโดยรถยนต์ผ่านถนนเส้นทาง หนึ่งศูนย์แปด มาทางอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ผ่านอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วขับเข้ามายังอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนระยะทางประมาณ สองร้อยสิบหก กิโลเมตร จากนั้นเดินทางต่อโดยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อีก ยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะถึงยังลานจอดรถทางขึ้นดอยพุยโค โดยทางขึ้นดอยพุยโคนั้นมีระยะทางประมาณ แปดร้อยสี่สิบ เมตร เป็นทางเดินเท้า นักท่องเที่ยวไม่สามารถขับรถใดๆขึ้นไปได้ โดยช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยว คือช่วงฤดูหนาวระหว่างเดือนตุลาคม มกราคม เพราะนอกจากได้สัมผัสอากาศหนาวอย่างเต็มที่แล้ว ยังจะได้ชมทะเลหมอกสวยๆเพิ่มอีกด้วยขับรถยนต์ขึ้นไปจากถนนลาดยางที่สะดวก ผ่านถนนคอนกรีตเข้าสู่ถนนลูกรังที่คลักคลุ้งไปด้วยฝุ่น ผ่านหมู่บ้านอุมดาเหนือและเดินทางต่อไปยังลานจอดรถทางขึ้นดอยพุยโค หลังจากเตรียมสัมภาระและเก็บของเสร็จแล้ว พวกเราก็เดินขึ้นดอยพุยโคทันทีสำหรับทางเดินเท้านั้นมีการทำทางเดินเท้าให้กับนักท่องเที่ยว ตรงไหนที่ทางลาดชันก็จะมีราวจับไว้ให้พวกเราเดินไปคุยไปเหนื่อยก็พักพอหายเหนื่อยก็เดินขึ้นต่อ จนเวลาผ่านไปไม่นานนักก็ถึงยังจุดหมายคือ ยอดดอยพุยโค จากที่เราเหนื่อยหอบหายใจทางปาก พอถึงยอดดอยปุ๊บได้สัมผัสถึงอากาศที่บริสุทธิ์ พอสูดเข้าไปเต็มปอดอาการเหนื่อยหอบหายไปเป็นปลิดทิ้ง หลังจากที่จัดเตรียมสถานที่กางเต็นท์ หาฟืนก่อไฟจัดมินิปาร์ตี้เล็กๆสำหรับทริปของเราอากาศยามค่ำคืนบนยอดดอยหนาว รุ่งเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น พวกเรารีบตื่นไปยังอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นยามรุ่งเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นณขณะนั้นหลังจากที่พระอาทิตย์ขึ้นแสงสว่างสาดส่องมา ก็เริ่มเห็นทะเลหมอกขาวโพลนโอบล้อมยอดดอยพุยโค ช่างเป็นภาพที่ประทับใจสมกับที่รอคอยมาทั้งคืนเช้านั้น ต่างถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันจนกระทั่งสายการเดินทางของพวกเราครั้งนี้ ทุกคนต่างมีความประทับใจต่อบรรยากาศบนดอยพุยโค ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าจะหาโอกาสกลับขึ้นไปเยือนที่บนดอยแห่งนี้อีกครั้ง ฉะนั้นหากใครที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ อยากสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดสัมผัสอากาศหนาวอย่างเต็มที่ ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าและที่สำคัญมีทะเลหมอกโอบล้อมดอย ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยๆยามเช้า ดอยพุยโค สามารถตอบโจทย์ทุกท่านที่ชอบท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างนี้ ได้เป็นอย่างดีแน่นอนดอยพุยโคเป็นสถานที่ที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิต แล้วคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนกับผมแน่นอน แล้วเจอกันที่ดอยพุยโค